ขอรีวิวมนุษย์แม่นะฮะกับห้องพระนะคะผม คืออันเนี้ยคือห้องพระที่เราทำให้ แต่กว่าจะได้เนี้ยมาคือเราอะเถียงกับเขามา ปีกว่า เพราะว่าเราไม่ยอมให้เขานะ ตรงเนี้ยคือห้องที่มันเป็น ชั้นลอยนะทุกคน มันเป็นชั้นลอยชั้นที่สูงที่สุดของบ้าน คือถ้าเทียบเท่ามันก็เหมือนชั้นสาม เพราะว่า อันเนี้ย ดู อันนั้นพื้นชั้นสอง แล้วมันก็ต้องเดินต่อขึ้นมาค่อนข้างสูงเลย จนมาถึงชั้นลอย ตอนแรกเราแม่เขาอยากให้พระอยู่สูงที่สุดของบ้านเลย ต้องการห้องนี้เท่านั้น แต่ว่าที่เราไม่ให้อ่ะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ไอ้นี่นะ คือ ดูบันไดดิ มันหวาดเสียว แล้วแม่ต้องเดินขึ้นมาถึงสามชั้น ถึงจะมาอันนี้ เราไม่อยากให้แม่เดินเยอะ เพราะว่าแก่แล้ว เราก็เลย ไม่ให้เขา แล้วเราก็กะว่าโอเค ถ้าไม่ให้เขาเราก็จะทำห้องนี้เป็นห้องหนังสือการ์ตูนนะ แล้วก็เพราะว่าข้างล่างเราก็จะเป็นแต่แบบของสะสม เป็นห้องของสะสม แต่ก็นั่นแหละ เถียงกันมาปีนึง จนเรายอม ยอมนะคะ เอาพระขึ้นมาให้ เอาเป็นพวกแบบเนี่ย ธูปเทียนแบบ แอล อี ดี รีโมท อะไรเงี้ย ให้นะคะ ทำให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องติดแอร์ด้วย เพราะว่าถ้าแม่ขึ้นมาสวดมนต์เนี่ย เดี๋ยวจะร้อนนะ ตอนแรกห้องเนี้ยไม่มีแอร์ เพราะว่าแค่เก็บของสะสมนะ ก็ต้องติดแอร์ให้เขานะครับ นี่ อ่า สุดท้ายนะฮะ เขาเนี่ยห้องพระเห็นไหม มันสูง ก็เลยไม่ค่อยใหญ่ขึ้นมา สุดท้ายนะฮะ เขาเห่ออยู่แป๊บเดียว แล้วก็ไม่ขึ้น ไม่ค่อยขึ้นแล้ว เห่ออยู่แป๊บเดียว นะ ตอนนี้ เนี่ย คือห้องเนี้ยมันมีแต่ของสะสม ก็เลยแบบ เออ พระจะอยู่ด้วยได้ไหม เออ ก็ แต่ก็คือแม่เขาอยากได้อยู่ที่จุดที่สูงที่สุดของบ้านนะนะ เพราะว่าจะไว้ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาว่าเดี๋ยวเหยียบพระนู่นนี่นั่นนะ แต่เดี๋ยวไปดูนะ เขาบอกว่ามันไม่อยากให้เหยียบ เหยียบหัวพระนะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง เนี่ย ที่ไม่อยากให้ขึ้นมาเพราะอะไร เนี่ย ดูมันตั้งกี่ชั้น เนี่ย เดินก็เมื่อยแล้ว มาดูห้องแม่ นี่ นี่ ไม่อยากให้พระอยู่ชั้นหนึ่ง นี่ ห้องตัวเองอยู่ชั้นหนึ่ง นี่ เป็นไง ไง เออ อุตส่าห์ทำห้องพระให้แล้ว คุณแม่ก็มีห้องพระแยกในนี้ครับ นี่ กระถางธูปแบบจุด อ่า เรามีแบบรีโมทให้ไม่มีควันในบ้าน ก็มีแบบนี้ในบ้านนะฮะ นี่ นี่ เป็นไง เออ ห้อง ห้องแม่ฉันก็เป็นห้องพระอีกห้องหนึ่ง เออ เออ แล้วจะขอห้องข้างบนเราทำไมเนาะ